นี่คือเก้าดาวมูนไลท์นะครับคือกัวด้วมูนไลท์นั่นเองมูนไลท์เป็นตัวที่สวยงามมากอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ใบก็จะมีใบด่างนะครับใบด่างด้วยลำไม้ด่างด้วยเป็นสีเหลืองทองนะครับแล้วก็เป็นแถบเขียวใบก็สวยเช่นกันนะฮะตัวนี้ ปลูกเป็นไผ่ประดับได้สวยงามมากนะครับปลูกเป็นแนวรั้วหรือปลูกเป็นไผ่ประดับหนึ่งในไผ่ประดับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสมควรจะปลูกไว้ตัวนี้ยังเป็นตัวใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้ประมาณ2ปีนะครับ2ปีถึง3ปีไม่เกินนี้นะครับก่อนหน้านั้นยังไม่เคยมีนะตัวนี้หายากนิดนึงแต่ว่าเราปลูกทดสอบนะครับแล้วอยู่ในแปลงสาธิตของ Nanbamboo ศูนย์พัฒนาไผ่ภาคเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านท่านใดสนใจเข้ามาชมได้นะฮะตัวนี้เป็นไผ่มูนไลท์ มีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้นะครับอเมริกากลางนะฮะก็คือแถบ บราซิลคอสตาริกาโคลัมเบียนะฮะขอบคุณมากครับ